วิดีโอสาธิต การพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันและโมบายแอปพลิเคชันสำหรับสั่งซื้อซิปออนไลน์ กรณีศึกษา บริษัทธีระมิตรซิปเปอร์ จำกัด
ส่วนหน้าแรกของเว็บค่ะ จะประกอบไปด้วย แท็บหน้าแรกค่ะ แท็บสินค้า แท็บโปรโมชั่น แท็บติดตามสินค้า แท็บช่วยเหลือค่ะ การช่วยเหลือค่ะ จะให้ความช่วยเหลือในด้านการสั่งซื้อสินค้า และการชำระเงินค่ะ ในส่วนของแท็บสินค้าค่ะ สินค้าของเราจะมีทั้งหมด สี่ ประเภทค่ะ คือหัวป้ายสั้นค่ะ หัวป้ายยาว หัวออโต้ล็อก และหัวพินล็อกค่ะ แท็บช่วยเหลือ จะประกอบไปด้วยแท็บช่วยเหลือในการสั่งซื้อสินค้า และแท็บช่วยเหลือในด้านการชำระเงินค่ะ นี่จะเป็นตัวอย่างของแท็บช่วยเหลือในการสั่งซื้อสินค้าค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแท็บช่วยเหลือในการชำระเงินค่ะ ทั้งสองแท็บการช่วยเหลือนี้จะบอกขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติในแต่ละงานค่ะ ในส่วนของการติดตามสินค้าค่ะ การติดตามสินค้าของเราค่ะ จะเป็นของบริษัทเคอรี่เท่านั้นนะคะ ค่ะ หากต้องการซื้อสินค้านะคะ เราจะต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนค่ะ โดยการเลือกปุ่มไอคอนคนทางด้านขวามือค่ะ แล้วจะปรากฏหน้าจอล็อกอินขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะกดปุ่ม Create an Account เข้าไปค่ะ จะปรากฏหน้าจอสำหรับกรอกรายละเอียดค่ะ เราก็จะกรอก หลังจากนั้นเราจะกดสมัครค่ะ การล็อกอินเมื่อผู้ใช้มี Username และ Password จากการสมัครสมาชิกแล้วนะคะ ก็สามารถกรอก Username และ Password หลังจากนั้นทำการล็อกอินได้เลยค่ะ กดล็อกอินค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้ว จะปรากฏ Username อยู่ที่ไอคอนภาพคนทางด้านขวามือค่ะ หากเราลืมรหัสผ่านนะคะ เราสามารถกดที่ลืมรหัสผ่านได้ค่ะ กรอกอีเมลที่เราสมัครไปนะคะ หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปดูอีเมลนะคะว่ามีตัวลิงก์ที่สักที่เข้ามาไหม ถ้ามีก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้ก็จะให้เรากรอกรหัสผ่านใหม่ค่ะ หลังจากนั้นเราจะกด Change ค่ะ หากเราต้องการซื้อสินค้านะคะ เราสามารถกด Add to Cart ได้เลยค่ะ เราสามารถกดตัวอื่นไปด้วยได้นะคะ กดเพิ่มเข้าไปค่ะ ค่ะ เมื่อเราเพิ่มสินค้าลงตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอคอนตะกร้าด้านบนขวามือค่ะ จะแสดงราคาสินค้าทั้งหมดค่ะ ที่เราได้เพิ่มสินค้าลงไปในตะกร้าค่ะ และเมื่อเราต้องการดูรายละเอียดสินค้าในตะกร้าค่ะ สามารถกดไปที่ไอคอนตะกร้าสินค้าได้ค่ะ เพื่อกดเข้าไปดูรายละเอียดค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยลำดับของการซื้อสินค้าค่ะ รายละเอียดสินค้าของเราค่ะจำนวนค่ะ เราสามารถกดเพิ่มจำนวนของสินค้าที่เราต้องการได้นะคะ ราคาต่อหน่วยค่ะ ราคารวมค่ะ หากเราไม่ต้องการสินค้าชนิดไหนแล้วเราสามารถกดลบทิ้งได้ที่ถังขยะค่ะ ค่ะ ในส่วนด้านล่างค่ะ จะบอกส่วนลดของสินค้าค่ะ และแล้วก็ราคาสุทธิค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะกดยืนยันการสั่งซื้อสินค้าค่ะ และเราก็จะมากรอกที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าค่ะ เราสามารถใช้ที่อยู่เดียวกับการสมัครสมาชิกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะกดบันทึกค่ะ ค่ะ เราก็จะมาขึ้นหน้ารายการสั่งซื้อของฉันค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยลำดับค่ะ รายละเอียดค่ะ รายละเอียดของเราค่ะ จะประกอบไปด้วยหมายเลขการสั่งซื้อค่ะ วันที่และเวลาในการสั่งสั่งซื้อนะคะ จำนวนสินค้าค่ะ แล้วก็ราคารวมค่ะ การแจ้งการชำระเงินค่ะ ใบสั่งซื้อค่ะ แล้วก็ยกเลิกรายการสั่งซื้อค่ะ ใบสั่งซื้อของเรานะคะ เราสามารถดูใบสั่งซื้อได้ แล้วก็สามารถปริ้นใบสั่งซื้อออกมาได้ค่ะ ในส่วนของใบสั่งซื้อของเราค่ะ จะประกอบไปด้วยลำดับ รหัสสินค้าค่ะ รายละเอียด จำนวนของสินค้าค่ะ แล้วก็จำนวนเงินค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ จะเป็น คิว อาร์ Code ของธนาคารค่ะ ในส่วนการแจ้งการชำระเงินนะคะ เราก็จะดูว่าจำนวนเงินของเราเนี่ยตรงไหม เราก็จะมีชื่อนามสกุลค่ะ เราก็จะระบุธนาคารที่โอนค่ะ จะต้องตรงกับธนาคารที่เราโอนจริงๆนะคะ เวลาที่โอนค่ะ จะต้องตรงกับสลิปเช่นกันค่ะ วันที่โอนค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่ไฟล์สลิปที่เราทำการโอนไว้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกดบันทึกค่ะ ค่ะ ในส่วนแท็บไอคอนคนทางด้านขวามือนะคะ จะประกอบไปด้วยการจัดการบัญชีผู้ใช้ รายการสั่งซื้อของฉัน สถานะการจัดส่ง ประวัติการสั่งซื้อ แล้วก็ออกจากระบบค่ะ ในส่วนของการจัดการบัญชีผู้ใช้ค่ะ จะเป็นการแก้ไขรหัสผ่าน แล้วก็แก้ไขข้อมูลค่ะ แก้ไขรหัสผ่านค่ะ เราก็จะกรอกรหัสผ่านตัวใหม่เข้าไปค่ะ จะต้องประกอบไปด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก ตัวอักขระพิเศษ แล้วก็ตัวเลขค่ะ แล้วก็ต้อง confirm password อีกหนึ่งรอบนะคะ ถัดมาเป็นรายการสั่งซื้อของฉันค่ะ จะประกอบไปด้วยลำดับ รายละเอียดค่ะ รายละเอียดจะประกอบไปด้วยหมายเลขการสั่งซื้อ วันที่และเวลาในการสั่งซื้อค่ะ จำนวน ราคา การแจ้งการชำระเงินค่ะ ใบสั่งซื้อ แล้วก็การยกเลิกการสั่งซื้อค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขาจะบอกหมายเหตุไว้ว่ากรุณาแจ้งการชำระเงินภายใน สอง วันค่ะ หากเกินกว่ากำหนด ระบบจะยกเลิกรายการอัตโนมัตินะคะ สถานะการจัดส่ง สถานะการจัดส่งจะประกอบไปด้วยลำดับ หมายเลขพัสดุ หมายเลขการสั่งซื้อ สถานะ ใบเสร็จรับเงิน อันแรกนะคะ จะเป็นสถานะรอการชำระเงินค่ะ ถัดมาจะเป็นรอตรวจสอบการชำระเงิน ยืนยันการชำระเงินแล้วแต่ยังไม่ได้จัดส่ง ยืนยันการชำระเงินแล้ว จัดส่งสินค้าแล้ว อันนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นค่ะ จะประกอบไปด้วยหมายเลขพัสดุแล้วก็วันที่ส่งพัสดุค่ะ จะเป็นหน้าที่ของแอดมินที่กรอกเข้ามาค่ะ ประวัติการสั่งซื้อ ประวัติการสั่งซื้อจะประกอบไปด้วยลำดับ หมายเลขการสั่งซื้อ วันที่และเวลาในการสั่งซื้อ จำนวน ราคา สถานะ หน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะบอกประวัติการสั่งซื้อของเราที่เคยสั่งซื้อเข้ามาค่ะ ในส่วนของสถานะค่ะ ก็จะเป็นสถานะสำเร็จแล้ว แล้วก็มีสถานะการยกเลิกการสั่งซื้ออัตโนมัติโดยระบบด้วยนะคะ ออกจากระบบค่ะ ถ้าเมื่อเราไม่ใช้งานแล้วนะคะ เราก็กดออกจากระบบได้เลยค่ะ ก็จะมาขึ้นหน้าแรกของเว็บไซต์เช่นเดียวกันค่ะ